สวัสดีครับผมมาดูการกลึงใบพัดสแตนเลสของเรานะครับเนี่ย เป็นใบพัดรุ่นเล็กครับตัวนี้ <coughs> นี่ครับ อยู่ในขั้นตอนกลึงเก็บผิวมันครับ ไปเรื่อยๆครับ เร่งมากไม่ได้ครับมีดมันจะแตก เสียงค่อนข้างจะดังนะครับเนี่ย ดูใกล้ๆครับ ส่วนมากจะทำคลิปแบบว่าไม่ค่อยได้ตัดต่อนะครับไม่ค่อยมีเวลา ก็จะทำคลิปแบบสดๆอย่างนี้แหละ นี่ครับ ก็ฝากติดตามรับชมด้วยนะครับพยายามทำคลิปออกมาให้มันเยอะๆขึ้นครับ เป็นคลิปแบบ ไม่ค่อยมีอะไรมากมายครับ ก็จะเป็นงานกลึงทั่วไปเนาะ ส่วนเทคนิคอะไรต่างๆก็ ใครอยากรู้ก็สอบถามได้ครับ ตัวไหนรู้ก็จะบอกครับ เพราะงานสายช่างก็จะประสบการณ์ไม่ค่อยเหมือนกันครับ แต่ละที่หรือว่าแต่ละคน นี่ครับ แต่ก่อนผมเน้นแต่คลิปสั้นนะครับทำแต่คลิปสั้น คนดูก็เยอะอยู่ครับแต่ว่าไม่ผ่านการตั้งค่าอะไรต่างๆครับ ก็เลยมาหันมาทำคลิปยาวงานกลึงบ้าง ครับ งานใบพัดสแตนเลส เรื่อยๆครับผม เดี๋ยวมาเก็บรูอีกทีนะครับ รูตรงนี้ เดี๋ยวมาเก็บอีกที ยังไม่เสร็จครับกลึงใกล้เคียงไว้ก่อน ประมาณนี้ก่อนครับผม ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม